แผ่นดินแผ่นดินและ
มาคู่
อีกหนึ่งชุดครับสำหรับลิเกไชยา
มาจากประเทศอะไร
วันที่หกพบกันที่โพธารามครับตรงสะพานวัดม่วง
ลำกระดึบกระดึบมาแต่ไกลเลย
แสดงเร็วนะครับวันที่หก
เอาใหม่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  เอาใหม่ จากกระเอ กระโน เว คนจะมาตัวเว กระโน เว
พูดบ้างได้ไหม จากเอง กระหอแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่ กระโนเว จากกระเอ กระโนเว คนจะมาตัวเว กระโนเว
อ๋อ ท่านเป็นคนมาจากประเทศอะไร
อ๋อ ฉันน่ะเป็นมอนอย่าซ่อม
อ่าอย่าซ้อมสิ ซ้อมเดี๋ยวก็เตะหน้าซะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันน่ะเป็นมอนอย่าซ่อม
เอ้ย จะมาซ้อมทำไม
ฉันทักทายอ่ะ
อ่ะ มอน
ทักทายอ่ะ
อ๋อเป็นมอน
มอน มาจากเมืองพม่า ฉันมีชื่อว่าสมิงมัตตเบิด อ๋อ แล้วท่านละยังไร ชื่อ
อ๋อเราไม่ไร้ชื่อ เรามีชื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ท่านละยังไร ชื่อ
ไม่ไร้ชื่อ หมายความว่ายังไง
ท่านน่ะชื่ออะไร
อ๋อ ชื่อมหินทราช
อ๋อ ท่านมีชื่อว่า มหิน
เออ
อ้าวตายแล้วพี่เรานี่นะ เสด็จพี่มหินทราชจำเราไม่ได้ เอาละ
โอ้โห
เสร็จคุณแน่
มอนคุยกับแม่ซื้อด้วย
กระซิบกระซิบ
อ๋อ มอนเอ๋ยเมียมอนน่ะชื่ออะไร
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ไม่ใช่เมีย เป็นพระสหาย
อ๋อ
ไอ้มอน พระองค์มาอย่างนี้ไม่นัดหม่อมฉันเลยแล้วหม่อมฉันจะเป็นอะไรดีล่ะ ตามใจมึง สุดท้ายพระองค์ก็ไปยืนโยก
อ๋อ
คุยสิ
มันเป็นคนประเทศอะไร
เออ ไม่หวิงก็
ขออีกเที่ยวหนึ่ง ถามจริงมุกเนี้ยใครคิดให้ โอ้ มุกไชยาเหรอนี่
มึงอะคิดกูมึงเอง กูยังงงเลยว่ามึงพูดอะไร
อ๋อมอน
มอนอ่ะ
เป็นมอนเนี่ยทำไมต้องเดินโยกไปโยกมา
ชาติแล้วเป็นมอน มอนเนี่ยชาติมอนเนี่ยเขาต้องโยก
เที่ยวเวลากินละมอน
ลิเกในตัวมือแกเคยเห็นไหมหอมหวนเนี่ยเวลาเขาออกกันเนี่ยเป็นตับเลย ฝ่ายมอนนี่เขาจะนั่งอยู่อย่างเงี้ยฉันก็ไม่เข้าใจกันว่า
พูดไทยซะแล้ว
อ๋อฉันเป็นมอน
คุณมอนสิ
เป็นมอนเหรอ
มอนนะ
แล้วมอนเนี่ยเวลากินน่ะโยกไหม
กินก็ต้องโยก
แล้วเวลานอนต้องโยกไหม
เวลานอนก็ต้องโยก
แล้วเวลานอนกับผู้หญิงล่ะ
เออ เป็นมึงแล้วมึงนอนเฉยไหม
แล้วมอนจะทำอะไรต้องช้าไปหมดเหรอ
โอมอนเนี่ยต้องไปคอยช้า
เวลาจะกินล่ะ
กินก็ต้องช้า
แล้วเวลานอนล่ะ
เวลานอนก็ช้า
ถ้านอนกับเมียล่ะ
ช้าไม่ได้ใช่ไหม
นึกอยากจะเห็นคลิปไอ้มอนนี่ซะแล้ว
อ๋อ
มอนมีคลิปขายไหม
ไปหรือยังฉันจะมาชมบุญน่ะ
อ๋อเชิญจ้ะมอน
ไปดีกว่าขี้เกียจพูดแล้วภาษาอะไรไม่รู้ ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยพูดเป็นสิพูดเป็นวิ่ง
แผ่นดินที่สอง
ผู้ชาย ตรงไหนไหน ไหนฉันน่า
เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ
โอ้
เจอจังจังเจอจะจะเจอจังจัง
ธรรมดานะ
แล้วสิข้าก็มอง
โอ้ สาวเป็นเก้า ใจถูกใจ วันนี้น่าตกวันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี ว่าไปดินอะไร
เขาร้องขันหู นี่เนี่ย
อีตี เลิกทำงานกูเลยนะ
ทำไมทำงานอะไร
ทำงานที่ไหนล่ะ
กูทำงานอยู่ตรงนั้นแหละมึงอะทำงานที่ไหน
กูเหรอ อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์ตรงไหนวะ
ตรงยอดน้ำแหลมนั่นน่ะ กูว่าเพื่อนมึงจะเป็นเอดนะเนี่ย ดูรู้สึกผอมเหลือเกิน อ๋อ ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อ
อ๋อพกอะไรมาด้วยเนี่ย โอ้โหไม่ตุงมาอย่างนั้นแล้วน่ะ โอ้ยอีตีเอางี้ดีกว่างานหน้าให้พี่เอเล่นกับน้องมิตรดีกว่าตัวเนี้ย มึงไปเป็นตัวมอนแล้วกัน
เอาดูด้วยแล้ว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เอาชื่อจริงชื่อเล่นน่ะ
ชื่อเล่น
เอาชื่อพ่อตั้งให้หรือแม่ตั้งให้
พอตั้งให้
เอาชื่อเมืองนอกหรือเมืองใน
เอาเมืองนอก
เอาชื่อที่ผัวตั้งให้หรือแฟนตั้งให้
เอาผัว
เอาชื่อบนเตียงหรือชื่อนอกเตียง
เฮ้ย อีแชมป์เอาดาบกระแทกตูดไอ้นี่ดิ ชื่ออะไร
ชื่อดัน
อย่าบอกนะดันบรลปิดอะ
เล่นอะไรล่ะพี่
กูจำได้แล้วมุกเนี้ย เชิญเลยเชิญเลย ชื่ออะไรจ๊ะ
ของใครอ่ะ
ถามเธอแหละ
ฉันนั่นเหรอ
อ่า
ชื่อชัมมี่อิสบลึป
จ้า เออลิเกโรงนี้เขามีมุกแปลกๆนะ แล้วจะมาทำไร
มาดูเขาแต่งงานกันเนี่ย
อ๋อเชิญเลยจ้า
อ่ะ
นั่งห่างๆมอนนะ
แผ่นดินที่สามมาถึงแล้วครับท่าน โอ้โห เดินทางไกลเพิ่งลงเครื่องมาหยกหยก
หลวงพ่อ ไม่ได้เป็นพระเลย นี่ต้องเจอยายแจ๋วปราบไปแล้ว
วันที่หกพบกันที่โพธารามครับเส้นทางวัดม่วง
สวัสดี เขาเรียกว่ามุกซ้อนเหรอ เป็นไงบ้าง มาจากไหน
ห่อห่อ
กินนี่กินนี่
ห่อ
ไม่ต้องห่อกินนี่
เก๋าเจ๊ง หมาสีแม่มึง
มอนแปลว่าอะไรอ่ะ
วันนี้วันของเขาด้วยเนี่ย วันแกรู้ป่าววันอะไรวันเนี้ย
ฮะ
วันนี้วันอะไร
วันอะไร
เชงเม้ง
ไม่พ่อมึง เอาไว้ไปเยี่ยมผู้ปกครองมึงลูก
บ้านแกอยู่แถวเนี้ยฉันเคยเห็นพอพอถึงชลบุรีแล้วอ่ะจะมีเป็นหมู่บ้านใช่ไหม เตี้ยๆน่ะบางบ้านก็มีหญ้าปลูกข้างหน้าบางบ้านก็ไม่มีใช่ไหม
ลือรู้เปล่า
อะไร
ว่าจองให้ลือล็อกหนึ่ง
ว่าฉันไม่เอา
โอ้ยอยู่นี่
ที่ไหน
นี่มาถึงนครปฐมก็ต้องได้กิ่ง
อ๋อ
ขี้หมูขี้หมู
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว แกรู้ยังอันนั้นเขาเรียกอะไร
เรียกอะไร
ที่ฉันบอกอ่ะ
แล้วหมู
บ้านแฝดตรงที่เขามีแฝดติดกันต้องนอนคุยกันอย่างเดียว
อ่ะให้ยืมด้ามดาบ
อะไร อะไรว่าบอกเหม็นขี้หมูไม่เกี่ยวอะไรกันนอนคุยกัน
ฉันยังไม่ได้บอกว่าตรงนั้นมันคืออะไร ที่ชลบุรี
มันจะไม่จบชลบุรีไหม มึงมานครปฐมแล้วมึงยังไม่จบชลบุรีใช่ไหม
ยังอธิบายฉันยังไม่ได้เคลียร์เลย
ว่าเป็นคงจริงเนี่ยรู้เปล่า
อ๋อก็ใช่ก็ฉันบอกว่าตรงนั้นเขาเรียกอะไรแกรู้เปล่า อ๋อ ฮะ ห่วงอะไรนะ ห่วงจุ้ย
ห่วงซุยอีจะหายห่วงจุ้ยไว้ดูหมอ ฮ่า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  แล้วเมื่อไหร่จะกลับบ้านกันเนี่ย นั่งงงเรื่องกันไง เดี๋ยวดูให้ตึกเป็นพิเศษเลยแล้วรอเป่าเค้กไชยาด้วย เดี๋ยวแจกแตะเอียด้วย
ใช้คนจีนด้วยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะ จะมาทำอะไร
อะไร
อ่ะ
อะไรของลือเอาล้ามาใหม่
ถอดรองเท้าจะเข้าไปในเมืองน่ะเป็นคนจีนใช่ไหม
ฮ่อ
ถอดรองเท้าล้างเท้าซะก่อนจะได้สะอาด
เอาเกี่ยวกับล้างเท้า
อ่าจะเข้าไปในเมือง
ไอ้ที่ผายนี่ลึกอะไรมาเล่นเนี่ย
ถอดรองเท้าล้างเท้า
นักเมืองว่าไม่ใช่อัจฉริยะนะหรือจะมาเล่นนะ ว่ากะลิเกโง่ตัวหนึ่งนะ
เออยกยกเท้า
ฮะ
ยกให้สูง
เอาล้างเท้า
อ่า
อย่าให้เปียกนะเดี๋ยวตรงนี้ต้อง
ยกสูงสูงยกสูงสูงก้มหัวหน่อย
ทีหลังจะลกลกมือดีกว่า
คิดเองนะเนี่ย
จะไล่ไปจะไล่ไปไกลแจ๋วเลย
มุกนี้คิดเองเลยเนี่ย
ขอร้องเพลงสักเพลงได้ไหม
ได้ครับ
ว่ามีประวัติว่ามีประวัติ ว่า จริงมาหากินอยู่ในเมืองไทย ว่ามีเมียรักใช้ไหล อยู่กันไล่และมีลูกสองคน เป็นสาวทั้งคู่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว นี่คนหรือปลาเข็มเนี่ย นี่ลูกลูกโอ้อะไรเนี่ย เอาอีหนู มายืนเกาจิกยังไงเลยลูกไปเกาอะไรก็ ว่าเป็นคนจริงมาหากินอยู่ในเมืองไทย ว่ามีเมียรักใช้ไหลอยู่กลางไร่และมีลูกสองคน เป็นสาวทั้งคู่สวยน่า ดูละอีหนูหน้ายง แต่ยังไม่มีผัวสักคงพวกหนุ่มหนุ่มติดใจ ลูกสาวคงโต
อย่างเงี้ย
นั้นยังหาผัวไม่ไล่
คนเนี้ยนะ
เพราะว่าตัวยังไม่ใหญ่
มิวสิก
จึงไม่หักเย็กให้นั่ง
แล้วไง
กระถีบจักไม่ไหว จึงไม่หักเย็กให้มัน
เนี่ยนะ
ไว้ต่ออีกหน่อยแล้วนั่ง
อ่า
จะสองหมังเย็กท่าซิกแซก
โอ้
เย็กดีเย็กแน่ง
ทำไม
ต้องยกให้แม่ของมัน
อ่านางเอกมิวสิก
แม่มันเย็กได้ทั้งวันแม่ของมันเย็กสะบังห่างแตก เย็กซ้ายเย็กขวาเย็กหน้าเย็กหลังเย็กท่าซิกแซก เนี่ยว่าเย็กท่าแปลกๆจึงมีแขกมาให้เย็กทั้งวัน แต่อีนี่เขาเต้นได้หลายจังหวะ ไหนแต่เจ้าบ่าว เอานี่แต่งคู่เลยเหรอ เอาแล้วใครแต่ง อ๋อนึกว่ารุ่นนี้จะกล้าแต่งอีกเหรอ ว่ามีของฝังมาให้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาว ฮะ แม่เจ้าสาวมีมีมี
ของขวัญก็จองฮวงซุย
ตุ๊กตาเฟอร์ซี่ ฮะ เฟอร์บี้ ฮะ เอาไหม อันนี้เจ้าสาว เจ้าบ่าวมีเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวสีดำ
โอ้โหตลกตัวนี้ลงทุนนะด้วย
สงสัยแบตจะหมด ไปซื้อใส่นะ เอ สาม เอ สาม องค์หญิง
โหสวยจังเลยของฉันต้องพิเศษแน่เลย
องค์หญิง องค์หญิงต้องพิเศษเลย
อุ้ยเฟอร์บี้ตัวใหญ่ใช่ไหม
ไม่ใหญ่อย่างเดียวยาวเลย องค์หญิงจะต้องชอบชอบ นี่ไง สงสัยมันกินสีชมพูเข้าไป บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
ไอ้นี่เล่นงูเลยอ่ะ
ไม่ชอบโทรมา
เหี้ย ตอแหล บอกแล้วลิเกกล่อม
ฮะ โอ้โหนี่มึงขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ลิเกมีลิเกมีแต่ลิ
นี่ถ้ามึงรอถ้ามึงรอกูไม่ไหวเนี่ยนะมึงไปป้อมยามเลย
แต่ลิเกมีเมียไหมลิเกมีเมีย
มึงขอเขานู่น
ไอ้เด็กเห็นยิ้มยิ้ม
กระบองยามอ่ะ
โอ้
นี่ถ้ามึงไม่ไหวนี่มึงเข้าครัวไปเลยตักกระเบือที่บ้านก็มี
โห
เล่นลิเกอยู่เนี่ย
โอ้ยนี่โหดสักกระเบือเลยเหรอ
อืม อ่ะพี่หมีเมียแกจะคุยด้วย เมียแกเนี่ย
ที่โทรมาในเมียกู ที่ผายป่านนี้ไม่ลอกสักกระเบือไปเลย อ่ะมันไม่โทรหากูอ่ะ
จะคุยไหม
มันไม่โทรหากู
เออว่ะ
ฮะ
อ่ะคุยกับมันหน่อย
ไม่มีติ๊กไม่มีอะไรเลย
ฮัลโหล อ๋อสักกระเบือเหรอ
อะไรก็ภูมิใจกับมุกเขาแล้วกัน อะไรมึงเนี่ย ไอ้ไอ้ตอนนี้ไม่มีมันไอ้มั้งไอ้ อีหนู
ขอเดชะ ในเมื่อ แขกทุกประเทศมาพร้อมแล้วพระองค์ท่านจะเริ่มพิธีได้หรือยังพระเจ้าค่ะ
วันนี้ได้เวลาแล้ว วันนี้ควรแต่งงานวิเชียรรัตน์
พะยะค่ะ
แล้วก็ลูกสาวข้า สบายทิพย์
ฮ่าฮ่า
ขอเดชะ อันความจริง ที่ทุกคนจะประจักษ์ในงานนี้นั่นก็คือ
อะไรไม่เห็นพลาด
เจ้าบ่าวในวันนี้ไม่ใช่ตัวจริง นั่นคือ อาฆาตมนเทียนไม่ใช่วิเชียรรัตน์พระเจ้าค่ะ
เปิดเผยความเป็นจริงแล้วว่าไม่ใช่ตัวจริง
จริงพะยะค่ะ ตัวปลอมทั้งคู่เลยทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวพะยะค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่
ก็ฉันรู้พะยะค่ะถ้าไม่เชื่อไปถามสมรักดูก็ได้ สมรักก็จะบอกว่าไม่ได้โม้
แต่ยังไงก็แล้วแต่กระหม่อมก็ตามหาวิเชียรรัตน์ไม่เจอเพราะว่าหายสาบสูญไปพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ กระหม่อมต้องขอพระราชทานอภัยด้วย กระหม่อมจะขอแนะนำตัวว่าหม่อมฉันคือวิเชียรรัตน์ตัวจริงพระเจ้าค่ะเสด็จพี่หลิงพระราชพระเจ้าอา
วิเชียรรัตน์
พระอาหญิงรัตนา
วิเชียรรัตน์ตัวจริง
จริงพะยะค่ะพระองค์
ข้ามเทียนลงมา
สันธยา เบิกตัวน้องหญิงสบายทิพย์มาเถิด หม่อมฉันทราบมาว่านอกจากอาฆาตมนเทียนจะปลอมแล้ว
อะไร
คนที่เป็นเจ้าสาวก็คือสบายทองน้องของน้องหญิงสบายทิพย์ บัดนี้หม่อมฉันได้ถือวิสาสะเบิกตัวน้องหญิงสบายทิพย์ออกมาแล้วหวังว่าทั้งสองพระองค์คงจะไม่ทรงกริ้วนะพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็แต่งด้วยกันทั้งสองคู่เลยพระเจ้าค่ะ
ถึงว่าแต่งสองคู่ก็ยินดีด้วยสิ
น้องอาฆาตมนเทียน เชิญคู่กับสบายทองเถิด เกล้าหม่อมฉัน วิเชียรรัตน์ มีกล้าประพาสเปิดเผย แต่คราวนี้ มาขอ เอ่ย นี่ขอเฉล ย ละใส เมื่อรู้ความจริง พอเข้าวิวาห์ กับการดัง สองคน คงมีความสุขกับมิ่งนฤมล คงพบกุศล ยิ่งใหญ่ เนื้อทิพย์ขอ เคียงคู่ ขอร่วมอยู่ วิเชียรรัก ส่วนเนื้อทอง ขึ้นครองราชกับอาฆาตฝ่ายซ้าย ผมขอ ขอบคุณ ท่านทั้งหลาย ท่านมีน้ำใจ ไมตรี ผมมิตรมิตรชัย ยินดี รับใช้น้องพี่ ด้วยใจ ด้วยความซาบซึ้งตรึงจิต จากส่วนชีวิต เลยครับ ขอ อวยพรให้ท่านเจ้าภาพ ขอจงสดับ ฟังไว้ ขอให้อายุ วันนะ สุขภลัง ปฏิภาณ อีกทานสารสมบัติ รวมทั้งญาติญาติทั้งหลาย
รู้ว่าลิเกเลิก
ตอนนี้เชิญครับ รับพร องค์ศรีกร นารายณ์ ไปสถิตคุ้มภัย ทุกบ้าน ขอหมู่มาร อย่าได้ไกล สำหรับพ่อแม่ ที่มาดู เมื่อท่านกลับไปสู่ ยังห้อง ให้พบตุ่มเงิน ตุ่มทอง มาวางกอง เอาไว้ให้ ใครที่เป็น แม่ค้า โปรดฟังไชยา ขอร้อง ให้ท่านซื้อง่ายขายคล่อง ให้พบแต่ช่องกำไร เมื่อตกน้ำก็อย่าจม เมื่อไฟโหม ก็ให้พ้น ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับในตอนนี้ข่าวฟืนไฟดุเดือดมากนะครับเพราะว่าเวลาที่เราจะออกจากบ้านนั้นช่วยกันประหยัดพลังงานด้วยนะครับ ช่วยลดปริมาณโลกร้อนกันด้วยและที่สำคัญมากที่เขาบอกว่าไฟไหม้ร้อยครั้งโจรปล้นร้อยครั้งก็ไม่เหมือนนะครับไม่เท่าร้านเรือนไหม้ไฟนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรซะช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับ เมื่อตกน้ำก็อย่าจม เมื่อไฟโหม ก็ให้พ้น ให้พบแต่สิ่ง มิ่งมงคล ให้พบกุศล ยิ่งใหญ่ พรทั้งหมด จงไปแสดง กับผู้ไม่แลง น้ำใจ ขอได้รับความขอบคุณจากไชยา มิตรชัยครับสวัสดีครับขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพนะครับรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่มาด้วยครับ